สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรา The Avenger อีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับผมวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครกันครับ
ที่มีชื่อว่า
ตัวนี้มีชื่อว่า Sol Badguy ครับผม เป็นตัวละครพรีเมียมนะฮะ
อืม
ที่เพิ่งเข้าเมื่อวันอังคารนี่เอง เป็นหนึ่งในเก้าพรีเมียม
ได้แล้ว
นี่หนึ่งในเก้า
อืม
หนึ่งในเก้าพรีเมียมที่เข้ามานะวันนี้เราจะเริ่มที่ Sol Badguy ก่อนเลยกันนะฮะ วันนี้ต้องขอบคุณผู้อุปการะนะฮะ คุณฝนจังนะครับ ให้ยืมตัวรีวิวนะ
ครับผม เอาดีเข้ามาเลยครับ
ใช่ครับ
แต่ดีจริงๆ พอจบกับการรีวิวเราก็แฮ็กเอดีเขาทันทีครับ
ใช่ ขายทิ้งฮะ
แน่นอนครับ
พูดเล่นนะ ดู basic การตีของตัวนี้ครับผม
พูดจริง
ไม่ตี เฮ้ย ตัวนี้มาจากเกมอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
Guilty Gear ครับผม เกม เกม Guilty Gear ดู basic การตีครับผม จะสี่ตีสี่ทีนะครับผม แต่คู่ต่อสู้จะกระเด็นนะ สามารถกระโดด cancel ได้นะ กระโดดแทน cancel ได้ทุกทีเลย เอ้ย ทุกอะไรเขาเรียกอะไร
ทุกจังหวะการตี
ใช่ นี่กระโดด cancel คืออะไรก็คือกระโดด เรากดโจมตีแล้วเรากด A ทันทีอ่ะ มันจะกระโดด cancel นะ เนี่ย มาดูที่ดีค้างของตัวนี้ครับผม ดีค้างนั้นจะเป็นการฟันเร็วๆนะ ฟันรัวๆเลย เนี่ย ห้าทีนะ นี่ครับ สามารถ cancel ได้เหมือนกันนะ เนี่ย นี่ครับ สามารถผสมกับการโจมตีปกติได้นะ สมมติว่าเราโจมตีปกติสามทีนะ เออ <laughs> สี่ทีนะเมื่อกี้ นี่ฮะ สามารถผสมกับการโจมตีปกติได้นะ เรามาดูที่ dash attack ของตัวนี้ครับผม dash attack นะจะเป็นการวิ่งนะ แล้วกดตีหนึ่งทีนะ มันจะเขาเรียกว่าหมุนตัวแล้วเตะคู่ต่อสู้ให้กระเด็นพื้น สามารถ dash ได้สองครั้ง อ่า อันนี้ไม่โดนนะ
อืม
อย่างนี้ก็ไม่โดนนะครับผม เนี่ย ต้องทำเร็วๆหน่อยนะ ต่อไปมาดูที่การกระโดด กระโดดตีของตัวนี้ครับ ตัวนี้สามารถกระโดดได้สองครั้งนะ เนี่ย กระโดด dash ก็ได้นะครับ นี่ นี่ฮะ
ถ้าสองทีแต่แดชไม่ได้ครับ
ใช่ครับ ถ้ากระโดดสองทีจะได้ไม่ได้นะ ถ้าเรากดกระโดดแล้วได้กด D เนี่ย มันจะเป็นการฟันสองทีนะ เนี่ย ถ้าเราคู่ต่อสู้เนี่ย มันจะนั่งลงนะ นี่ครับ dash ไปแล้วครับ dash ไปแล้วก็โจมตีนะ นี่ประมาณนี้ ตัวนี้มีเคาน์เตอร์ด้วยนะครับผม เคาน์เตอร์ นี่เคาน์เตอร์รัวคล้ายๆกับดีค้างนะเคาน์เตอร์นะ นี่ครับ เรามาดูที่ skill กันเลยนะครับผม skill แรกนะ skill Q ตัวนี้จะไม่มีการกด Input นะ ที่เรารีวิวไปประมาณห้าตัวก่อนเนี่ย
ครับ
เรามีการกด Input แต่ตัวนี้จะไม่มีนะครับผม เป็นพรีเมียมที่เข้าแรกๆเลยนะ ตัวแรกเลยหรือเปล่า ตัวนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
จากค่ายเก่านะตัวแรกเลย
ใช่ ดูที่ skill Q ครับ skill Q อ้าว อ้าว เวรกรรม <laughs> นี่ฮะ จะจับคู่ต่อสู้นะ ทุ่มไปด้านหลังนะ สามารถกระโดดใช้ได้นะ กระโดดใช้จะเป็นการทุบคู่ต่อสู้ให้เด้งพื้นนะ นี่ ตัวนอนก็โดนครับ skill Q นี่ฮะ มาดูที่ skill หมวกกันครับผม skill หมวกนะจะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำให้ให้ตัวเราติดไฟอ่ะ
ฮะ
เนี่ย อ้าว <laughs> คุณผลนี่เขาตั้งคีรัสเป็น คิว ดับเบิลยู เลยอ่ะ เนี่ย ตีมาสิครับ จะจะไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับอะไรนะ เขาเรียกอะไรที่ติดไฟอ่ะ ตัวอะไรวะ
ผ่านผ่าน
ไม่ใช่ มันจะไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนอื่นตีเราติดไฟนะ นี่จะเป็นการตีคนอื่นนะ เป็นการเจาะเกาะนะ มีการเนี้ย เนี่ย เจาะเกาะทุกครั้งที่ตีเลยนะครับผม ไหนคุณทำให้ผม นอนไปหนึ่งนะ นี่ครับ ถ้านอนเรา skill เราจะหายไปนะครับ ไหนคุณ อันนี้สิ กันไฟสิ
โอ้โหเป็นนะ
<laughs> ยาก <laughs> โอเคครับผม กันให้กันนะ นี่ฮะ กันไฟก็ไม่ไม่นี่นะ ไม่มีผลนะ ยังเจาะเกาะได้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ถ้าเรา swap ตัวเนี่ย ไฟจะหายไปนะ เนี่ย ถ้าเรา swap ตัวไฟจะหายไป skill passive จะหายไป มาดูที่ skill ชุดครับผม skill ชุดจะเป็นการพุ่งถีบคู่ต่อสู้นะ เอา นี่ฮะพุ่งถีบคู่ต่อสู้นะ
อืม
สามารถกระโดดใช้ได้ด้วยนะครับผม ลุกมาทีฮะ นี่ฮะ นี่ครับไม่โดน <laughs> คุณนี่เตี้ยนะเนี่ย นี่ฮะ นี่โดนเข่านะโดนเข่าก็เลยมึน แล้วก็มาดูที่ skill อาวุธครับผม skill อาวุธจะทำเป็นการเอาอีกแล้ว <laughs> นี่ฮะจะเป็นการพุ่งเข้าไปนะตีสามทีให้คู่ต่อสู้ลอยขึ้นมาข้างบนนะ สามารถตีต่อได้นะครับกระโดดใช้ก็ได้เหมือนกันนะ skill อาวุธ นี่ ก็เป็นตัวพรีเมียมอีกตัวหนึ่งที่มีความเท่นะดาบเขาเนี่ยเท่มากเลยนะ
อ่า
ก็ skill ต่างๆก็ ถือว่าดีนะถือว่าใช้ได้เลย
ครับ
skill เน้นเน้นแบบพุบพับฉับไวนะ skill ของเขา ก็เดี๋ยวถ้ามี combo อะไรเดี๋ยวเราให้ดูท้ายคลิปแล้วกันครับผม
ครับผม
สำหรับการรีวิว Sol Badguy ก็ขอจบเพียงนี้ครับพบกันในการรีวิวตัวต่อไปนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ